นั้นการเชื่อเรื่องผิดๆทำให้เรา ยึดถือผิดเมื่อยึดถือผิดก็สร้างเหตุปัจจัยผิด แทนที่จะมา ควบคุมกายวาจาใจให้เป็นไปในทางกุศล นะรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญปัญญาเรากลับไปทำพิธีกรรม นี่คือการสร้างเหตุผิดใช่ไหมเพราะความเข้าใจผิด ดังนั้นความเข้าใจผิดมีผลต่อการกระทำของเรา นะมีผลต่อการกระทำ ทำให้เกิดการสร้างเหตุผิด เหมือนพระองค์บอกบุรุษต้องการน้ำมันก็เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในราง ปะพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทราย พระองค์บอกไม่ได้น้ำมัน บุรุษก็ต้องเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเมล็ดงาก็จะได้น้ำมัน เราอยากอายุยืน เราไปต่อชะตาอายุก็ยังสั้นเหมือนเดิม นะ ต้องเลิกฆ่าสัตว์ แต่บอกให้เลิกฆ่าสัตว์เนี่ยมันฝืนใจเราไง โยมก็ฝืนใจ โยมก็ไม่อยากทำ แต่การไม่อยากทำเนี่ยมันก็ทำให้เราอายุสั้น นะ และเราก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำพิธีต่อชะตาดีกว่า อายุจะได้ยืน มันสร้างเหตุผิดเห็นไหม ดังนั้นการมีมิจฉาทิฏฐิมันเป็นแบบนี้ นะ เดี๋ยวเราไป บนไปบวงสรวงให้เทพเจ้าท่านต่ออายุให้เราดีกว่า มันจะต่ออายุกันง่ายๆปานนั้นเชียวหรือนะ เราลองคิดดูถึงเหตุผลก็ได้มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ พระศาสดาตรัสบอกมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วว่ามันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้นะ แต่พอพวกเราไม่ได้ศึกษาคำพระศาสดาเนี่ย พวกเราในความเป็นปุถุชนมันคล้อยไปในทางที่จะเชื่อมิจฉาทิฏฐิอยู่แล้ว ก็เลยพอเขา เล่าให้ฟังเขาพูดให้ฟังตามๆกันมาเราก็ เอาซะหน่อย เพราะเราไม่มีสรณะไม่มีที่พึ่งไง เราไม่มีที่พึ่งถูกต้องเราหาสรณะไม่ได้เราไม่รู้ว่าใครในโลกนี้เก่งจริง นะ เขาพูดว่าคนนี้เก่งฉัน คนนี้คงเก่งว่ะนะ เขาพูดว่าเทพนี้เก่ง คงเก่ง ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า นะ เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงกล้าที่จะ บรรลือสีหนาทว่า ถ้าเธอยังไม่มีศาสดาเนี่ยนะ ให้เธอเอาศาสดาต่อศาสดามาเทียบกัน ในความดีที่เห็นตรงกัน แล้วดูว่าศาสดาใด ประพฤติปฏิบัตินะ ความดีที่เห็นตรงกันได้ละเอียดละออแยบคายกว่ากัน พระศาสดามีตำราที่แต่งรุ่น หลังๆ นะ ก็มาแต่งว่า นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น นะ เป็นเหมือนปางหนึ่งของพระเจ้าของเขาที่ นะ ที่อวตารลงมานะ เพื่อรวบรวมพวกอสูรทั้งหลาย นะ ให้มารวมกัน โดยบอกว่าการบูชายัญนั้นเนี่ยไม่ดี นะ ให้หลีกจากการบูชายัญ นะ <coughs> เป็นพระเจ้าผู้มี ผู้หลอกลวงผู้มีมายา เพื่อจะรวบรวมพวกอสูรที่มีมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายให้มารวมตัวกัน แล้วพระเจ้าของเขาจะได้ฆ่าทีเดียว ดังนั้นพวกที่มาเชื่อพระพุทธเจ้าก็จะเป็นพวกอสูรทั้งหลาย ที่ละเลยการบูชายัญ เขาแต่งได้นะเขาแต่งเป็นนะ <laughs> เห็นนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องแต่งใหม่ในยุคหลังๆต่อมานะ ซึ่งเกิดทีหลังพระพุทธเจ้าเรา นะ เกิดทีหลัง แต่มาแต่งให้คนไม่รู้นะได้ เชื่อนะว่าอ่ะ มีสิ่งสิ่งหนึ่งแหละโดนบันดาลได้ทุกเรื่องอ่ะนะเพื่อให้เชื่อ ในเทพของเขา อย่างนี้ แต่เขาก็มีคำสอนของเขาอยู่แค่นี้แหละ มีไม่เท่าไหร่ นะถ้ามาเปรียบเทียบคำสอนต่อคำสอนด้วยกันแล้วเนี่ยคนละเรื่องกันเลยความละเอียด ความแยบคาย พระพุทธเจ้าจึงกล้าที่จะ บรรลือสีหนาทว่า ถ้าเธอยังไม่มีศาสดาเนี่ยนะ ให้เธอเอาศาสดาต่อศาสดามาเทียบกัน ในความดีที่เห็นตรงกัน แล้วดูว่าศาสดาใด ประพฤติปฏิบัตินะ ความดีที่เห็นตรงกันได้ละเอียดละออแยบคายกว่ากัน พระศาสดาบอกให้ไปนับถือศาสดานั้นเลย นี่ วัดใจกันขนาดนี้เลยนะ นั่นท่านก็มองแล้วว่าไม่มีใครในโลกธาตุเนี่ย ประพฤติความดีได้ ละเอียดละออถี่ถ้วนเท่าพระองค์ นะ เราลองเทียบได้เรื่องสัมมาวาจาการพูดดี เรื่องของสมาธิ นะ เรื่องของปัญญาแง่มุม ปัญญาผู้เจ้าเนี่ยโอ้โห เราจะเห็นว่าปัญญาหลายแบบมากเลยนะ สมาธิก็หลากหลายมาก คำแต่งใหม่มันก็แต่งได้แค่3สมาธิคณิกะอุปจารปนามันแต่งได้แค่เนี้ย นะ มันแต่งไปได้ไม่มากกว่านี้ละ นะ เนี่ยมันแต่งเป็นแค่นี้ ใช่ไหม เนี่ยเราดูคำแต่งใหม่เนี่ยมันไม่เยอะหรอก ไม่แยบคาย นะมันตัน นะ แต่พระศาสดาเนี่ยตรัสเนี่ยสมาธิเนี่ย นะ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทิตนิโรธ นะ บอกสัจจะความจริงของจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยจะมีกี่ระดับ นอกจากนั้นยังมี สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ นะ ยังมีสมาธิที่ ฌาน1 2 3 4ก็ไม่ใช่อรูปก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่แต่ยังเป็นสมาธิอยู่ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องยากอีกอันหนึ่งนะ นี่ถ้าทำเรื่องสมาธิจะมาติดไอ้สมาธิตัวนี้กันนะ ไม่รู้คืออะไรนะ เพราะพระอานนท์ก็ยังถามถ้าสมาธิอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แล้วยังมีสมาธิอยู่ไหมพระเจ้าบอกมีเอาละสิงงนะ <laughs> นะ อันนี้ก็ต้องดูบาลีนะ ก็คงต้องค่อยๆแกะบาลีกันว่า พระองค์ใช้คำใดนะ เนี่ย